สวัสดีค่ะ การศึกษาถือเป็นหัวใจสำคัญนะคะที่ทำให้เยาวชนของชาติมีอนาคตที่สดใส พร้อมที่จะเป็นกำลังสำคัญของชาติต่อไป และที่ผ่านมารายการความหวังสร้างกำลังใจ ก็ได้นำเสนอโครงการต่างๆค่ะ ที่ทางสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ได้ให้การสนับสนุนด้านการศึกษาในด้านต่างๆ มากมาย แล้ววันนี้ค่ะ เราจะพาไปติดตามชมนะคะว่าเงินจากน้ำใจของผู้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลทุกคน ได้ถูกนำไปสร้างอนาคตของชาติในด้านไหนบ้าง ไปติดตามชมกันค่ะ โครงการต่างๆที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลได้ให้การสนับสนุนนั้น จะต้องมีกระบวนการพิจารณามากมาย เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อการศึกษาของเยาวชนที่ขาดโอกาส ให้สามารถเข้าถึงการเรียนรู้ได้อย่างยั่งยืน เช่น โครงการศูนย์การเรียนรู้ดิจิทัลด้านวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์และเทคโนโลยี หรือ ไอ พี เอส ที Learning Space เป็นโครงการที่จะทำให้น้องๆเยาวชน สามารถใช้เวลาว่างในการทบทวนบทเรียนได้จากทุกที่ ทุกเวลา นับเป็นการสร้างโอกาสในการเข้าถึงการเรียนรู้ได้อย่างเท่าเทียม โครงการทุนการศึกษาของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเพื่อสร้างบัณฑิต ที่มอบให้กับเยาวชนไทย ที่มีความประพฤติดีและเรียนดี แต่ยังขาดโอกาสทางการศึกษา ซึ่งทุนนี้ได้มอบให้กับเยาวชนเหล่านี้เป็นประจำทุกปีค่ะ โครงการสนับสนุนการก่อสร้างอาคารเรียนหรือห้องสมุดที่ชำรุดทรุดโทรมให้กลับมาใช้งานได้ตามปกติ พร้อมกับเพิ่มเติมอุปกรณ์การเรียนการสอนที่ทันสมัย เพื่อให้โรงเรียนสามารถนำไปจัดการเรียนการสอนที่มีประสิทธิภาพ ให้กับนักเรียนในถิ่นที่ห่างไกลได้
Thank you. Social study. English.
จากเงินอธิษฐานของผู้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลวันนี้ ทางสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลได้นำไปพัฒนาการศึกษาให้กับเยาวชนของชาติอย่างยั่งยืนค่ะ ต้องขอขอบคุณสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลที่สร้างความสุขจากความหวังเพื่อสังคมไทย วันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วดิฉันลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ความสุขจากความหวังเพื่อสังคมไทย